สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto Currency กันนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็ได้ปิดฉาก week กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคก็เป็นสิ่งที่ ยินดีมากเลยนะผมสำหรับคนที่ซื้อกันไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นพอร์ตที่ค่อนข้างที่จะเขียวขจีเลยเนาะอืมผมใส่เสื้อสีเขียวในวันนี้ก็แสดงว่ามันเป็นสีเขียวใช่เปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปโยง <laughs> โอเค อ่าเรียบร้อยปะเรามาดูกันดีกว่าโอเควันนี้นะผมเราก็มาดูตรงนี้กันเลยนะครับผมนี่สรุปแล้วนะครับผมคือปิดสัปดาห์เนี่ยในวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โอเคก็เป็นอ่าช่วงสัปดาห์หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะกำหมัดอยู่พอสมควรนิดนึงนะผมก็คือมันค่อนข้างที่จะลุ้นแต่ตอนนี้มันปิดแท่งเทียนเรียบร้อยนะผมก็คือเป็น engulfing อย่างโดยสมบูรณ์นะก็คือว่า engulfing เนี่ยคือหมายความว่ามีแท่งใดแท่งหนึ่งนะผมอยู่ข้างในอ่าอีกแท่งหนึ่งนะก็คือแท่งตัวนี้ก็คือเป็นสีแดงแล้วก็เป็นสีเขียวกลับตัวนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าเราดูไฮเกเนชิเนี่ยเราก็จะเห็นอ่าการดีดตัวขึ้นไปข้างบนแล้วเออประมาณนี้นะครับผมก็คือวิธีการดูไฮเกเนชิเนี่ยอันนี้คือดูง่ายมากเลยนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าแท่งเทียนเนี่ยตัวต่อไปมันอยู่ภายใต้เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดเลยหรือว่าไม่ก็เป็นเนื้อเทียนนะครับผมอยู่ภายใต้แบบเนื้อเทียนตัวก่อนหน้านี้นั่นแสดงว่ามันคือสัญลักษณ์การกลับตัวนะครับผมสำหรับไฮเกเนชิดูแค่นี้พอเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราดู candlestick เนี่ยเราก็จะต้องดู engulfing อะไรอย่างนี้นะก็ confirm แล้วนะผมว่ามันเป็นขาขึ้นแล้วแหละในระดับ time frame week อ่ะถ้าเกิดแล้วว่าเราสังเกตดูนะผมตรงนี้ตรงนี้มันก็จะใหญ่กว่าถูกไหมมันก็เลยดีดขึ้นไปอันนี้ก็อีกเช่นกันนะครับผมก็คือมันใหญ่กว่าแล้วมันก็ดีดราคาก็ดีดขึ้นถูกป่ะ เออถ้าเกิดเราดูไฮเกเนชินะครับผมไฮเกเนชิเนี่ยก็เห็นป่ะอันเนี้ยเนื้อเทียนเนื้อเทียนตัวนี้นะผมมันข้างในมันมันอยู่ข้างในทั้งหมดเลยอันนี้ก็อยู่ข้างในทั้งหมดเลยเห็นป่ะมันก็เลยกลับตัวเออประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อไปนะผมเรามาดู time frame day กันซึ่ง time frame day ในวันนี้นะครับผมเมื่อวานเนี่ยมันปิดนะครับผมปิดเจ้าตัวแท่งเทียนนะครับผมอยู่บริเวณแถวๆช่วงประมาณสักเท่าไหร่เอ่ยห้าหมื่นนะก็คือตอนนี้มันสามารถยืนบน ห้าหมื่น ได้แล้วนะผมเมื่อวานเนี่ยมันมีโผล่ไปแถวๆประมาณ สี่เก้า สี่แปด เก้าแปด อะไรอย่างงี้นะผมแล้วก็ถูกปฏิเสธขึ้นไปนะผมแล้วก็มายืนอยู่บนแถวๆ ห้าหมื่น เออแล้ววันนี้นะผมอาจจะมีการ sideway อย่างนี้เกิดขึ้นนะผมเนื่องจากว่า dominance เนี่ยมันลดลงอย่างต่อเนื่องดังนั้นแล้วเนี่ยก็ ถามว่ามันเป็นเวลาของใครก็เป็นเวลาของ altcoin นั่นเองนะผม คือผมมองเจ้า Bitcoin เนี่ยเป็น indicator ตัวหนึ่งนะผมสำหรับในตลาดเนี่ย ถ้าเกิดว่า indicator เจ้า Bitcoin เนี่ยมันร่วงลงมานะผม ทั้งกระดานเนี่ยไม่ว่าจะกำลังจะขึ้นหรือกำลังจะมีแรงซื้ออะไรเนี่ยพวกนี้นะผมหรือข่าวดีต่างๆเนี่ยมันก็จะร่วงทั้งหมดเลยนะ อันนี้เราก็ต้องมาดู Bitcoin กันก่อนที่จะเข้าซื้อถูกไหมโอเค แล้วแนวต้านสำคัญในวันนี้นะผมเราน่าจะเห็นช่วงประมาณสัก ห้าหนึ่งแปด นะครับผมขึ้นไปแล้วถ้าเกิดว่ามันชนตรงแถวๆสักประมาณ ห้าสองห้า อะไรอย่างงี้นะผมมันอาจจะมีการแบบอ่า correction อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ sideway กันไปต่อนะก็คือมันจะต้องพักตัวบ่อยๆ ถ้าเกิดว่ามันพักตัวบ่อยๆเนี่ยมันทำให้เอาคอยเนี่ยขึ้นด้วยโอเคป่ะโอเคเรามาดู dominance กันนะผม dominance ในวันนี้นะก็เอ่อมีการที่จะว่ายังไงเดียเริ่มกลับตัวนะผม dominance เนี่ยก็คือการกลับตัวของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะกลับขึ้นมา แต่ว่าเมื่อเมื่อเช้านะผมผมเห็นประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยช่วงประมาณ สามสิบเก้าจุดแปด แล้วเนี่ยซึ่งมันหล่นมาเรื่อยๆเลยนะผมมันหล่นมาเรื่อยๆ ก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการหลุดออกจาก Bitcoin นั่นเองนะผมแล้วทีเนี้ยไอ้เจ้าตัว Market Cap ตอนนี้นะผมมันก็จะพุ่งขึ้นอยู่ แสดงว่าคนเนี่ยเริ่มลงทุนกันนะครับผมใน altcoin ทั้งหลายแหล่ก็สังเกตได้ว่านะครับผมเอ่อเจ้า total นะครับผม total ที่เป็น Bitcoin เนี่ยแล้วก็เอา Bitcoin ออกเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยของมันเนี่ยอยู่ที่ total สองซะส่วนใหญ่นะครับผมก็คือ ศูนย์จุดสองเก้า ใช่ป่ะ ศูนย์จุดสองหก กับ ศูนย์จุดสองเก้า อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณว่า Bitcoin เนี่ยมันก็ขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อะไรอย่างเงี้ยเออนะก็ดังนั้นแล้วเนี่ยเอาวันเนี้ยถ้าเกิดเราดูเห็น pattern เจ้าตัวนี้นะครับผมเราก็จะเห็นพวกสามเหลี่ยมอะไรแบบเนี้ยนะก็คือน่าจะมีการขึ้นของราคาโอเคก็ฟันธงเลยนะผมว่า Bitcoin วันในวันนี้นะผมยังเป็นเขียวขจีอยู่ดังนั้นก็ยังไม่มีอะไรซีเรียสโอเคมารอดู ETH กันนะผม ETH เนี่ยตอนนี้คือสถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานเนาะเออก็ยังมีการแบบทำ sideway กันไปนะผมก็ค่อยๆบีบตรงปลายถูกไหมถ้าสังเกตดูนะผมมันก็จะบีบตรงปลายแบบนี้อ่าแบบนี้ก็คือน่าจะเป็นการทำสามเหลี่ยมที่เลือกทางกันนะครับผมแต่ผมมองว่าเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปข้างบนมันเตรียมที่จะดีดขึ้นไปข้างบนแล้วแหละอ่าถ้าเกิดเราดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นอ่าการขึ้นของสามเหลี่ยมของมันนะครับผมก็เป็นการที่ว่าอ่าชนเส้นลงมาชนเส้นแล้วลงมาตรงนี้นะก็คาดว่าถ้าเกิดว่ามันจะหล่นลงมานะผมก็ช่วงประมาณสี่ สี่ศูนย์สองเจ็ดนะครับผมแล้วก็กลับตัวขึ้นไป correction วางตำแหน่งตรงนี้นะผมก็ช่วงประมาณสักอ่าสี่ศูนย์แปดหกนะครับผมแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามันอ่า test ฐานตรงนี้เรียบร้อยมันก็จะขึ้นไปชน สี่สองอ่าถึงตรง สี่สอง เนี่ยเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะผมว่ามันจะขึ้นไปถึงตรงไหนนั่นเองใครที่จะขายก็ขายไปเลยก็ได้นะถ้าเกิดเล่นสั้นเนาะโอเค บี เอ็น บี นะผมก็ทรงเดียวกันเลยนะผมก็คืออ่าทำรูปสามเหลี่ยมใน time frame สี่ชั่วโมงใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย ขึ้นไปปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นไปอ่าเรียบร้อยนะครับผมก็สิ่งที่มันกังวลอยู่เลยนะผมก็คือว่าเส้นขวางหัวเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่พอสมควรสำหรับ บี เอ็น บี เนี่ยมันจะเป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย ด้วยนะผมซึ่งการที่ว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยมาชนกับเส้นแนวรับแนวต้านอะไรพวกนี้แล้วผมมันจะทำให้มันทรงพลังมาก ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะมีการ sideway ชนไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมแล้วก็บีบลงไปค่อยๆบีบลงไปแล้วก็พุ่งขึ้นนะประมาณนี้ถ้าเกิดว่า Bitcoin ไม่ล้มหรือถล่มอะไรนะโอเคเรามาดู Solana นะครับผม Solana เนี่ยปิดวันเนี่ยมันก็โอเคเนาะขึ้นไปตรงช่วงเส้นนี้แล้วนะผมแต่ว่าทีเนี้ยตอนเนี้ยมันชนชนเฉยๆอ่ะไม่มีอะไรเลยนะผมก็คือถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปยืนอยู่บนเส้นอ่าแถวๆบริเวณสักอ่าสองร้อยได้นะผมก็จะเป็นอะไรที่การเป็นการ confirm แล้วแหละก็ประมาณน่าจะพรุ่งนี้อ่าเส้นตรงนี้น่าจะเป็น confirm ต่อไปดู Luna นะผม Luna เนี่ยอึดอัดมากเลยจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงนะครับผมอ่าผมตีลงไว้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพุ่งต่อเออซึ่งอ่าถ้าผมมองอ่าหนึ่งชั่วโมงก่อนเลยนะผมหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็น pattern ตรงนี้นะผมเป็นรูปอ่าสามเหลี่ยมแบบนี้อ่าลงมาแบบนี้นะครับผมก็คืออันนี้เป็น ascending triangle นะครับผม ascending triangle เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการขึ้นต่อนั่นเองนะผมเป็น pattern ของการขึ้นต่อนะแต่ทีเนี้ยสิ่งที่มันเจอกันอยู่นะผมก็คืออ่า high เก่าใช่ไหมหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยดอลนะผมอ่ามันเป็น all time high นะผมซึ่งมันขึ้นมาแบบนี้ขึ้นมาแบบนี้ถ้าตามตำราเลยนะผมมันจะต้องเบรกขึ้นไปแล้วก็ test ฐานตรงนี้ขึ้นไปต่อนั่นเองนะผมคืออันเนี้ยดูทรงเนี่ยมันขึ้นต่อถูกไหมแต่ว่าที่ผมให้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะลงนะครับผมเพราะว่าอ่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออยู่บริเวณขาห้านะครับผมของ Elliott Wave ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้นะผมอาจจะมีการตกลงมานั่นเองนะผมก็ขึ้นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วตกลงมาตรงนี้ก็น่าจะประมาณสักแปดชั่วโมงถึงสิบหกชั่วโมงเนี่ยเราน่าจะเห็นอะไรตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตรงเนี้ยมันอยู่ห่างกันมากดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการดึงลงกลับมาก่อนประมาณนั้นนะครับผมโอเคเรามาดู DOT กันนะครับผม DOT เนี่ยผมบอกแล้วไงว่า all in นี่เห็นไหมใครเชื่อผมเนี่ยรวยกันไปแล้วนะแต่อย่างน้อยก็ดีนะผมผมไม่ได้เชิญชวนให้ทุกคนนั้นมาลงทุนแต่อย่างใดนะจ๊ะไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนอันนี้คือกาวล้วนๆโอเคป่ะ <laughs> นะโอเคก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมมาที่ test ฐานใช่ป่ะเสร็จปุ๊บมีการทะลุของ อี เอ็ม เอ สองร้อย อย่างรุนแรงเลยนะคือการที่ว่ามันเกิดที่แนวต้านถูกไหมอ่าการทะลุเนี่ยมันเกิดที่แนวต้านทั้ง อี เอ็ม เอ สองร้อย ทั้งเส้นที่มันเป็น Fibo ด้วยอะไรด้วยนะครับผมก็คือเป็นแนวต้านสำคัญนะครับผมก็ช่วงประมาณ สามสิบ อะไรอย่างงี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่บนเส้นนี้ได้เรียบร้อยนะมันก็จะพุ่งต่อนะครับผมซึ่งการพุ่งต่อของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง ดอลแล้วก็ ห้าสิบสาม ดอลตามลำดับนะครับผมซึ่ง ห้าสิบสาม ดอลเนี่ยอ่าเป็น เป้าเก่าเลยนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่ามันสวิงไปถึงนะก็ตรงนี้ขายได้แต่อย่างไรก็ดีนะผมก็แบ่งไม้ไปที่สี่สิบสองดอลด้วยเพราะว่าเอ่อปกติแล้วเนี่ยมันจะลงมากกว่าขึ้นนะครับผมอ่ะเนี่ยตรงนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมก็แบ่งขายได้แล้วถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปถึงตรงนี้นะผมก็จะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือปกติแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นเลขในอุดมคติของนักเทรดเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็คือขึ้นไปถึงอุดมคติเลยนะผมถ้าเกิดว่าซื้อถึงตรงเนี้ยใช่ป่ะหนึ่งเท่ากับอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเค ADA นะครับผมเกิดอะไรขึ้น โอเค ผมสบประมาทมันมากไปหน่อย เอาเป็นว่าอันเนี้ยลูกเมียน้อยแน่นอนเพราะว่าขนาดชายังไม่สนใจเลยนะครับผมโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ อาร์ เอส ไอ ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับผม เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังลดลงถูกไหมทางที่ราคามันขึ้นนั่นแปลว่าอะไรรู้ป่ะไอเนี่ยชนเส้นแล้วลงต่อประมาณนี้เลยคือ หนึ่งจุดสองเก้า เนี่ย หนึ่งจุดสองเก้าเก้า อะไรพวกนี้ หนึ่งจุดสาม เนี่ยน่าจะเห็นผลแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันยังขึ้นต่อใช่ไหมอ่ะเส้นนี้เส้นนี้มันยังต้องยืนอยู่ถูกป่ะถ้าเกิดว่ามันปั๊บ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 ขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่ะโอเคอันเนี้ยอาจจะมีลุ้นแต่ตอนนี้คือยังไม่มีลุ้นนะลงไปต่อแต่อย่างไรก็ดีนะผมถ้าเกิดว่ามันเบรกขึ้นมาแล้วก็มายืนเส้นแถวๆบริเวณสัก หนึ่งจุดสี่ห้า เรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมมันก็จะขึ้นต่อได้ซึ่งเป้าขายนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณช่วงโอ้โหเดี๋ยวดูก่อนนะถ้าเกิดว่า หนึ่งจุดหก ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ร่วงต่อแต่ว่าถ้าเกิด หนึ่งจุดหก ได้ก็คือขึ้นต่อ ขึ้นไปถึงประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ซึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยเป็นโซนสำคัญเลยนะครับผมมันค่อนข้างข้างไกลอยู่พอสมควรน่ะเพราะว่ามันหักหัวลงมาอย่างเงี้ยมันค่อยๆขึ้นน่ะมันต้องขึ้นแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะเห็นเนี่ยมันจะต้องขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่ากว่ามันจะกลับเส้นตรงนี้ได้โอ้โหมันต้องแบบใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะทั้ง อี เอ็ม เอ สองร้อยอ่าช้อนขึ้นมาทั้ง อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ช้อนขึ้นมาเนี่ยก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับผมสำหรับ ADA EGLD นะผมเริ่มมีทรงค่อนข้างที่จะดีแล้วนะผมถ้าเกิดเราดู time frame หนึ่งวันเนี่ยเราก็จะเห็นการชนอย่างต่อเนื่องนะผมของอ่าวันนี้ใช่ป่ะเออชนถ้าเกิดว่าวันเนี้ยมันปิดตัวแดงนะผมอ่าลงมาแถวๆบริเวณเส้นนี้นะก็ ยังต้องดูอีกนานนะผมถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ ถ้าเกิดพรุ่งนี้มันทะลุตรงนี้มาได้นะผมก็เส้นนี้อ่าแล้วก็ดู time frame สี่ สี่ชั่วโมงเลยนะถ้าเกิดว่ามันทะลุเส้นนี้เมื่อไหร่เนี่ยในวันนี้นะผมก็จะต้องเจอกับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แถวๆประมาณสองแปดหกใช่ป่ะถ้าเกิดว่ามันทะลุแล้วมันมายืนแถวๆบริเวณสักประมาณสองหกสองได้นะผมก็เป็นการ confirm ขาขึ้นของมันนะครับผมต่อมาเป็นโซน AVAX นะครับผม AVAX เนี่ยอย่างที่ผมคุยในไลฟ์นะเอ่อเมื่อคืนนี้นะผมก็อย่างที่เมื่อวานบอกด้วยนะผมว่ามันเปลี่ยนเป็นเส้นแบบนี้เรียบร้อยนะผมก็มีการลด low ลด high นะผมก็เป็นสัญญาณที่ว่ามันเป็นขาลงอะเนาะเออแต่ทีเนี้ยนะครับผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะก็คือ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้นะครับผม อาร์ เอส ไอ ตรงนี้มันมีการตัดของราคาตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บใช่ป่ะแล้วสัญญาณ convergence นะครับผมมันก็ยังเป็น convergence อยู่นะก็คือ สัญญาณ convergence เนี่ย ราคากับ indicator นะครับผมมันไปทิศทางเดียวกันแสดงว่ามันก็ยังอยู่ในแบบเขาเรียกว่าอยู่ในแนวโน้มเดิมนะครับผมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ที่ผมเห็นอยู่ในสามเหลี่ยมแบบใหญ่ๆเลยนะผมก็คือตรงนี้ใช่ไหมอ่าตรงนี้ปั๊บปั๊บตรงนี้อ่ะโอเคอาจจะมีลงมาตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยขึ้นไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มันมีโอกาสเป็นไปได้เนาะ ซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้นะผมมันลงไปแบบยังไงนะผมตอนเนี้ยคือมันจะต้องลงมาประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงประมาณสักหนึ่งร้อยสามก่อนนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่บริเวณแถวๆหนึ่งร้อยสามได้ใช่ป่ะลงมาปุ๊บตรงนี้ใช่ป่ะมันอาจจะมีการเด้งขึ้นไปนะครับผมแต่อย่างไรก็ดีนะผมเส้นเนี้ยมันจะต้องเบรกก่อนนะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรน่าดูนะครับผมต่อไปเป็นโรสนะครับผมโรสเนี่ยตัวนี้คือกาวกันหนักมากเลยทีเดียวนะครับผมผมก็กาวหนักมากเหมือนกันโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมคือสี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็เบรกเส้นนี้เรียบร้อยนะครับผมเบรกเส้นนี้อ่าเส้นนี้คือผมวางไว้ว่ามันจะต้องแบบไหลๆขึ้นแต่ทีเนี้ยมันขึ้นมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ทะลุตรงนี้อ่าดู time frame หนึ่ง day นะครับผมซึ่ง time frame หนึ่ง day เนี่ยเราก็จะเห็นว่าปิดเมื่อวานนะผมก็ยังเป็นเขียวอย่างต่อเนื่องนะผมแล้ววันนี้มันจะต้องปิดมาช่วงประมาณสัก ศูนย์จุดสี่ วันนี้อาจจะเห็นช่วง ศูนย์จุดสี่ เนี่ยก็ได้นะครับผมซึ่งใครที่จะขายนะผมก็ขายโซนนี้ได้นะขายโซนนี้ก็คือคนที่ได้กำไรเยอะแล้วเนี่ยก็มาตรงนี้นะแบ่งไม้กันไปนะตัดความเสี่ยงออกไปนะผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยในวันนี้นะ แล้วสี่ชั่วโมงเราจะเห็นว่ามีการแบบ sideway นิดหน่อยนะผมก็คืออาจจะเป็นการขึ้นเพื่อพักตัวก็ได้นะผมเพราะว่าเราเห็นเจ้าตัว bearish divergence เรียบร้อยนะครับผม bearish divergence อันนี้ขึ้นใช่ไหมอันนี้ขึ้นอันนี้ลงใช่ไหมอันนี้จะเป็น bearish divergence นะครับผมซึ่ง divergence เนี่ยนะครับผมมันจะมีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือ divergence เพื่อพักต่อแล้วก็ divergence เพื่อเปลี่ยนขาอันนี้ผมมองว่ามันเป็น divergence เพื่อพักมากกว่านะครับผมก็พักไปวันแถวๆเนี้ยเออแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ลดลงไปเรื่อยปุ๊บแล้วค่อยขึ้นเด้งมาตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็ถ้าเป็นท่านั้นนะจะสวยมากเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Oasis Network หรือเจ้า Rose นั่นเองนะอืมประมาณนั้นนะครับผมโอเคต่อไป Sand นะผม Sand นี่ก็ยังน่าจะเหมือนเดิมก็คือวันนี้น่าจะมีการแบบลดลงไปนะผมถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่บน สี่จุดแปด ได้นะผมก็น่าจะได้อีกไม้หนึ่งนะผมคือตอนนี้มันทำสามเหลี่ยมเลือกทางแบบใน time frame ใหญ่เรียบร้อยนะผมก็คือลงขึ้นลงขึ้นตรงนี้นะผมก็อาจจะมีการพัก sideway ประมาณสักเท่าไหร่ดีประมาณสักสิบแปดวันนะผมก็ช่วงปีใหม่พอดีนะผมอาจจะมีการพุ่งของราคาตรงนี้ก็ได้ก็ลองดูนะผมถ้าเกิดว่ารับตรง สี่จุดแปด ไม่ได้นะผมอาจจะมีการเบรกขึ้นมาตรงนี้ถ้ามันมีเบรกกัน ขึ้นมาตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับผมเราก็ต้องมาดูกันนะผมว่าถ้าเกิดว่ามันชนตรงนี้ปุ๊บลงมาเนี่ยมันจะดีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราดูไฮเกเนชินะครับผมเราจะเห็นการกลับตัวหรือเปล่านะเราก็ลุ้นกันนะผมว่าแท่งเทียนตรงเนี้ยมันจะเล็กกว่าเจ้าตัวนี้หรือเปล่าประมาณนั้นนะครับผมโอเคต่อไปกาล่านะครับผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้คือเบรกเส้นศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยนะครับผมอาจจะมีเหมือนกับเจ้า แซนก็ได้นะคือ อาจจะเป็นแบบขึ้นปั๊บลง ขึ้นอย่างเงี้ยเออขึ้นเสร็จปุ๊บยกโลอ่าค่อยไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็อาจจะเป็นไปได้ ซึ่งตอนนี้นะผมถ้าเกิดว่าในระยะสั้นเนี่ยเราดู time frame สี่ชั่วโมงใช่ไหมเราจะเห็นตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นรูปสามเหลี่ยมอ่าสามเหลี่ยมเลือกทางใช่ไหมเลือกทางเสร็จปุ๊บอ่ะขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้อ่ะเบรกเส้น test ตรงนี้เรียบร้อยอ่ะอาจจะมีการขึ้นของราคาแล้วนะผมก็ประมาณช่วงประมาณสัก ศูนย์จุดห้าสี่ อะไรเงี้ยเออน่าจะมีเห็นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดวัดเป้าจริงๆเนี่ยมันก็จะประมาณ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ถึง ศูนย์จุดห้าแปด อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ดูดูกันได้นะตรงนี้ก็คือถ้าใครเล่นสั้นเล่น future อะไรเงี้ยก็สามารถลองได้แล้วนะครับผมนะก็คือตรงนี้มันมันเป็นจุด long อะวางเถอะโอเคส่วนดานะครับผมอ้าวละมาเราดู time frame หนึ่ง day แล้วละกันโอเคจูบกันเรียบร้อยเนี่ยแต่ว่าทีเนี้ยไอ้เส้นแดงตรงนี้นะผมมันจะต้องยืนอยู่บนเส้นอ่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตรงนี้นะซึ่ง อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตรงนี้คือแบบมันมันค่อนข้าง weak อยู่พอสมควรนะดังนั้นแล้วเนี่ยน่าจะมีการแบบกลับมาแถวๆช่วงประมาณ สองจุดสี่ นะครับผมสำหรับดา ถ้าเกิดว่ามันแตะๆกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ได้นะครับผมก็เอาเป็นว่ารับได้ทุกราคาแถวๆตรงนี้นะครับผมก็คือตอนนี้มันรอ confirm ถ้าเกิดว่าเราดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไอเนี่ยมันมายืนอยู่บน อี เอ็ม เอ สองร้อย เรียบร้อยแล้วผมรอให้เจ้าตัว ห้าสิบ เนี่ยตัดขึ้นไปข้างบน ถ้าเกิดว่าตัดขึ้นไปข้างบนเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเป็น confirm ขาขึ้นแล้วมานาก็เช่นกันนะผมมีการยกตัวอย่างเขาเรียกว่าไงต่อเนื่องถูกป่ะยกตัวอย่างต่อเนื่องเสร็จปุ๊บแล้วก็ไอเนี่ยมันมีแนวต้านตรงนี้อ่าโอเคก็เป็น ascending triangle อ่าขึ้นไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ช่วงประมาณสัก สี่จุดสาม เนี่ยน่าจะเป็นเป้าแรกสำหรับการในการขายนะครับผมอ่าดูซิว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อตรงนี้ใช่ไหมเราจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เราก็จะขึ้นประมาณสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมประมาณนั้นโอเคเรามาดูโคคอสกันนะครับผมซึ่งโคคอสเนี่ยยังไม่มีพุ่งอะไรเลยนะครับผมแต่สัญญาณของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับผมซึ่งเอ่อมันเกาะเส้นนี้อยู่เกาะเส้นนี้อยู่ถ้าเกิดว่าเอ่อมันมีการแบบทะลุเข้ามาบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับผมก็เป็นสไตล์กราฟของมันนะครับผมเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามันมันมีการทะลุเข้ามานะครับผมบางครั้งเนี่ยมันเป็นการ fake out ถ้า fake บ่อยๆนะครับผม fake out บ่อยๆนะก็จะสามารถขึ้นมาต่อตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าคนดอยตรงนี้มันเยอะนะคือตอนนี้มันต้องยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยถูกป่ะสี่ชั่วโมงเนี่ยมันขึ้นมาแล้วก็กลับเข้ามาเส้นตรงนี้อ่าแล้วก็ขึ้นไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ก็ต้องดูกันตรงนี้ซึ่ง time frame day เนี่ยมันก็ทำตัวเหมือนจะขึ้นเนาะแต่ ยังไม่มีแท่งเทียนกลับตัวตรงนี้นะครับผมเห็นปะคือตรงนี้ยังมันยังไม่กลับตัว ถ้าเกิดเราดูไฮเกนชิเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นการกลับตัว แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเล็กกว่าใช่ป่ะข้างหน้ามันอาจจะพุ่งตัวต่อไปพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผมก็รอดูพรุ่งนี้เนาะโอเค Matic นะครับผมก็เป็นการทำ all time high รอบหนึ่งแล้วนะครับผมสิ่งที่กราฟ day มันบอกนะครับผมคือมันพุ่งขึ้นไปแล้วก็มันต้องพักใช่ป่ะพักบริเวณแถวๆสัก สองจุดเจ็ด นะครับผมแล้วก็ขึ้นต่อถึง สาม อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามัน จะขึ้นต่อนะ แต่สิ่งที่น่ากังวลนะครับผมคือตอนนี้มันพุ่งขึ้นของราคาเรียบร้อยไปสมบูรณ์แล้วนะครับป่ะแล้วก็มันก็จะเป็นการปรับลดลงไปเรื่อยๆของ volume นะครับผมซึ่งอ่า volume ลดลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นสัญญาณของการที่ว่าสุดทางแล้วมันจะต้องเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลงนะครับผมซึ่งขาลงเนี่ยก็จะแบบปื๊ดขึ้นไปตรงนี้อ่าเป็นแท่งสีแดงซะส่วนใหญ่ถูกป่ะก็คืออ่าสักสามดอลเนี่ยเอาเต็มที่เลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือมันลงลงมาใช่ป่ะก็ต้องยืนอยู่บนแถวๆประมาณ สองจุดหก ก่อนนะครับผมสำหรับในการที่ว่ามันทำ all time high นะแต่ว่ามันทำแบบเงียบๆมากเลยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมันก็ยังขึ้นอยู่ นะในวันนี้ยังขึ้นอยู่ แต่อาจจะแบบค่อยๆลงนะผมก็ปรับตัวลง อาจจะมีการแบบอาจจะเป็นเส้นพักก็ได้ เราต้องดูอีกประมาณสัก สองสาม วันนะผมถึงจะเห็นผล ส่วน VET นะผมก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมก็คือเราจะต้องอยู่ในกรอบนี้นะครับผมถึงจะมีการปรับตัวเกิดขึ้น เอฟ ที ที ก็เช่นกันนะผมถ้าเกิดว่ามันอยากจะขึ้นเนี่ยมันจะต้องกลับขึ้นมาตรงนี้ ตอนนี้คือมันยังไม่ขึ้นมาเลยนะอย่างนั้นยังไม่มีอะไรคุย โอเควันนะผมวันนี้ก็คือ เอ่อเริ่มที่จะปรับตัวเป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์นะครับผมก็มีการตัดของราคาตรงนี้อ่ะโอเค ก็พุ่งไปเป้าแรกของมันนะผมก็อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสองเก้า นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยไอเนี้ยไม่น่าจะมีสำคัญอะไรนะผมก็ดันไปถึง ศูนย์จุดสาม ไปเลยก็ได้นะครับผมอ่ะเบรกขึ้นปุ๊บแล้วก็กลับลงมาก็ยังไม่สาย แต่อย่างไรก็ดีนะครับผมไอ้เจ้า ตรงเนี้ยมันยังเป็นขาลงอยู่ใน time frame day นะเนี่ยค่อนข้างที่จะลงมาใหญ่พอสมควรเนี่ยเห็นป่ะตรงเนี้ยแต่ว่ามันลงมาเป็นแบบ flag นะครับผมซึ่งตรงเส้นตรงเนี้ย มัน test ไปแล้ว อ่า test ไป test ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผมอ่านี่ test ฐานใช่ไหมก็ดังนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการแบบอ่าลงมาย่ำแถวๆบริเวณ สองจุดศูนย์จุดสองสาม ก่อนอีกหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็เด้งขึ้นไปต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเราดู เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันก็จะเริ่มพ้นน้ำแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ แต่ว่าอาจจะแบบอ่ามีการแบบ side อย่างนี้นะผมแล้วก็ค่อยนิ่งแล้วก็ค่อยพุ่งอะไรประมาณนี้ โอเค เราไม่ได้ดูหลายวันเลยนะผมก็ SafePal เป็นยังไงบ้างนะผมก็ยังไม่มีการขึ้นของราคาแต่อย่างใดนะผมอาจจะมีการแบบ sideway แถวๆนี้นะผมก็เราสามารถเล่น swing trade ได้แถวๆนี้นะก็คือเราเปิดไม้แถวๆบริเวณสัก หนึ่งจุดสี่เจ็ด ใช่ไหม หนึ่งจุดสี่หก หนึ่งจุดสี่แปด อะไรเงี้ยเออแล้วก็ขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด อะไรเงี้ยนะครับผมก็ขึ้นไปลงขึ้นอะไรเงี้ยว่ากันไปนะครับผมโอเคเรามาดูเนียกันนะครับผมเนียตอนนี้เริ่มมีสีแดงให้เห็นแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นการลดลงของ volume อย่างต่อเนื่องนะครับผมก็แสดงว่าตรงเนี้ยเป็นระเบิดเวลาแล้วนะผมรอให้มันที่ว่าลงมาใช่ไหมคือถ้าเกิดลงมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสิบสองดอลแล้วก็ถึงสิบดอลนะครับผมเนี่ยใครยังไม่ได้ขายก็รีบขายก่อนก็ได้นะตัดความเสี่ยงกันไปนะผมเพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันมีการพุ่งสูงขึ้นมาตรงนี้นะผมก็มันจะต้องมีการ pull back ลงมาโอเค เอ็กซ์ ที ซี นะผมตอนนี้คือเราจะต้องอยืนบนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ในการ time frame day นะซึ่ง เอ็กซ์ ที ซี เนี่ยก็ มันมีการยก low เกิดขึ้นแบบต่อเนื่องนะผมดังนั้นเนี่ยไอ้เจ้าเนี้ยมันจะต้อง test อีกรอบหนึ่งนะผมซึ่ง อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ อี เอ็ม เอ สองร้อย มาตัดกันพอดีตรงนี้คือแบบมันอาจจะลงต่อก็ได้นะครับผมคือมันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะผมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันยังไม่เปลี่ยนแนวโน้มถูกไหมเอออาจจะทำรูปถ้วยก่อนก็ได้นะผมแต่ว่าไอการอาจจะทำรูปถ้วยเนี่ยมันมันไม่มีสิทธิ์แล้วแหละเพราะว่ามันลงมาเกินเส้นนี้ถูกป่ะคือปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ต้องเกินเส้นนี้นะครับผมมันถึงจะทำทำเป็นรูปถ้วยอย่างสวยงามถูกไหมโอเค Fantom นะครับผมนี่คือสูตรกาวอย่างเต็มที่เลยอ่าราคามันขึ้นแล้วนะผมอ่าติดเส้นจะประมาณช่วง สองจุดสามเก้า นะครับผมแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมก็มีมีเป้าขายอ่ามันมีเป้าขายของมันอยู่นะครับผมตรงเนี้ยเออ เนี่ย ดอยเก่าถ้าเกิดว่ามันหลุดตรงนี้ได้นะครับผมก็เจอกันที่สามดอลแล้วก็เจอที่ สามจุดแปด อ่า สามจุดสองแปด ดอลนะครับผมนะถ้าเกิดว่ามันเกินตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็มันอาจจะมีการพักลงมาแล้วก็ค่อยขึ้นต่อก็ได้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะกินคำใหญ่ๆเนี่ยเราก็ต้องรอให้เป็นเนาะโอเค ซี อาร์ วี นะครับผมสิ่งที่ผมกังวลเนี่ยเริ่มมาแล้วก็คือนี่เลยตรงนี้กับตรงนี้นะผมปิดแท่งแดงตรงนี้เมื่อไหร่ก็รู้ผลเลยว่ามันกำลังจะหล่นนะครับผมดูไฮเกเดชินะครับผมนี่ชัดเจนเลยนะผมถ้าเกิดว่าวันนี้วันนี้นะครับผมมันปิดแท่งเทียนแบบเนี้ย ให้ขายเลยนะ โอเคป่ะโอเค GuildFi นะผมอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อวานนะผมน่าจะมีเออเขาเรียกว่าไงอะจุดซื้อเรียบร้อยนะผมแถวๆบริเวณสัก สองจุดหก อะไรอย่างงี้นะผมก็วันนี้ขึ้นมาแล้วเออเห็นป่ะคือถ้าเกิดว่าเราดูสี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะเห็นอ่าเส้น confirm volume ด้วยนะผมแต่ว่าทีเนี้ยอ่าเส้นเบรกหัวมันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะตรงนี้เราก็ต้องรอให้มันปรับฐานกันไปอีกหน่อยหนึ่งนะผมแต่สำหรับคนที่จะซื้อเก็บนะผมก็สามารถซื้อได้แล้วนี่ตามนี้เป็น falling wedge เลยทีเดียวนะประมาณนี้นะครับผมโอเควันนี้เรามาดู KUB กันนะครับผมซึ่ง KUB เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยตอนนี้คือมันเป็น pattern ตัวหนึ่งนะผมที่อ่ายังขึ้นต่อแต่ว่าทีเนี้ย อี เอ็ม เอ ห้าสิบเนี่ยมันยังไม่ขึ้นมารับถูกป่ะเราก็ต้องดู time frame หนึ่ง day นะผมก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เออชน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 แล้วค่อยบีบขึ้นไปแล้วก็มันจะเด้งขึ้นต่อ อันนี้คือเป็น pattern รูปแบบหนึ่งนะครับผม JFIN ก็เช่นกันนะครับผมก็มันมีการบีบขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วอาจจะมีการเด้งต่อ SIX ก็เหมือนกันนะครับผมก็เหมือน JFIN ตะกี้เลยก็ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บอ่าโอเคก็ถือว่าเป็นรักกันรักกันดีนะสามตัวเนี้ย <laughs> โอเค เรามาดู เค ดี เอ กันนะผม เค ดี เอ เนี่ยก็น่าจะมีการย่อลงมาแถวๆบริเวณ สิบสี่ ก่อนนะครับผม สิบสี่ ก่อน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดู time frame day เนี่ยมันก็มีการตัดกันของราคาตรงนี้แล้วนะผมแต่ยังยังไม่มีเส้น confirm ถือว่าวันนี้เราจะต้องสร้างเส้น confirm ก่อนเออถึงจะรู้ว่าไอเนี่ยมันจะขึ้นไปจริง ๆ หรือเปล่านะผมอาจจะมีแบบวันนี้ลงมาช่วงประมาณ สิบสี่ ดอลอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกนะผมแล้วก็ขึ้นต่ออย่างบ้าคลั่ง Flux ก็เช่นกันนะครับผม Flux ตรงนี้คือมันชนเส้นหัวตรงนี้อ่ะก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็ลงหัวลงตรงนี้ก็คือช่วงประมาณสัก สอง ดอลได้นะครับผมรับอีกรอบหนึ่งสองดอลขึ้นไปต่อตรงนี้อ่ะ swing trade ไปเรื่อยๆนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่าอาจจะเป็นแบบถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนแนวโน้มเมื่อไหร่อย่างนี้นะครับผมก็เตรียมขายได้เลยนะแต่อย่างไรก็ดีนะผมเป้าขายตอนนี้เนี่ยเรามองไว้ที่ high เก่าก่อนนะครับผมก็คือช่วงประมาณสัก สองจุดแปด ถึง สองจุดเก้า ตรงนี้นะผมถ้าเกิดว่ามันเลยขึ้นไปเนี่ยมันก็ขึ้นไปบริเวณสักประมาณ สามจุดห้า ดอลอะไรประมาณนี้นะผมโอเคต่อมาปิดท้ายด้วย Celo นะครับผม Celo ตัวนี้ก็คือเป็น chain ที่ทำทุกอย่างบนมือถือนะตอนนี้คือมันยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะผมที่ที่เป็นเส้นที่ทรงพลังตรงนี้เลยนะผมแล้วเป้าขายของเราเนี่ยคือประมาณ เจ็ด ดอล หกจุดเก้า อะไรประมาณนี้นะผมก็ช่วงนี้นะ ก็เดี๋ยวมันก็จะขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเราซื้อตรงนี้ใช่ป่ะเราก็จะได้ประมาณสัก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้นะผมรับได้เนาะความเสี่ยงตรงนี้โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้นะผมก็อาจจะมีแบบตลาดแดงๆนิดหน่อยนะผมแต่ว่า confirm ขาขึ้นของ Bitcoin แล้วอย่างน้อยเนี่ยเราก็ไม่ต้องดู Bitcoin มากทักเท่าไหร่นะครับผมเออมัน confirm ในระดับแท่ง week แล้วอืมสบายใจนะครับผมสำหรับ Bitcoin เนาะ ไม่ต้องกดหัวเราอีกต่อไปสบายทุกคนนั้นได้ร่ำรวยกำไรใน cycle นี้นะผมทุกคนเนี่ยอาจจะมองว่าตอนนี้เป็นการ bull run รอบสุดท้ายนะครับผมอ่าอย่างไรก็ดีนะผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปบนสุดแล้วเนี่ยเราจะต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งนะผมว่ามัน bull run รอบสุดท้ายจริงหรือเปล่านะผมโอเคอยากให้ทุกคนนั้นกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะผมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมที่จะ มาพูดคุยกับผมนะผมในคอมเมนต์นะว่าอยากให้ดูตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะผมถ้าเกิดว่ามัน ถูกพูดถึงบ่อยๆเนี่ยผมจะเริ่มสังเกตแล้วนะผมว่าเอ้ยตัวเนี้ยมันโอเคหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแล้วก็ไปทำ research ให้ทุกคนนั้นได้มารับชมกันนั่นเองนะผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ได้กำไรทุกคนนะครับผมรักนะครับทุกคนทุกคนจุ๊บๆมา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 แบบลิ้นพันเลย